หาดวนกรติดตั้งทุ่นจอดเรือป้องกันปะการังเสียหายค่ะ วันที่ 19 มีนาคม 2566 นางสาวเนตรนภางามเนตรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดวนกร ตำบลห้วยยาง อำเภอทับสะแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจอุทยานทางทะเล ออกปฏิบัติงานซ่อมแซมและติดตั้งทุ่นจอดเรือบริเวณเกาะจานเกาะท้ายซีสำหรับผูกเรือ ลดปัญหาการทิ้งสมอเรือในแนวปะการัง ที่อาจทำลายปะการังได้ รวมทั้งได้ดำเนินการบำรุงรักษาทุ่นแสดงแนวเขตอุทยานแห่งชาติหาดวนกร โดยการขัดเพียงและหอยที่ติดอยู่ตามทุ่นแนวเขตและเชือกผูกทุ่นออก เพื่อยืดอายุการใช้งานของทุ่นแสดงแนวเขตของอุทยานแห่งชาติหาดวนกร นางสาวเนตรนภากล่าวว่า การทอดสมอเรือต้องอาศัยความชำนาญ และต้องแน่ใจว่าจะไม่ทอดสมอเรือไปโดนปะการัง ซึ่งการติดตั้งทุ่นจอดเรือหรือทุ่นผูกเรือนั้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้เรือที่พานักท่องเที่ยวดำน้ำชมปะการังได้ทราบ จะช่วยลดปัญหาเรือทอดสมอถูกปะการัง โดยเรือท่องเที่ยวและเรือตรวจการสามารถผูกเชือกเรือกับทุ่นได้เลย รวมทั้งมีการบำรุงรักษาทุ่นแนวเขตอุทยานแห่งชาติ เพื่อให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น เชือกที่อยู่ใต้ทะเลไม่ขาดแข็งแรงทนทาน ช่วยให้ทุ่นไม่สูญหาย รวมถึงเป็นสัญลักษณ์ให้ชาวประมงได้ทราบถึงแนวเขตอุทยาน และไม่ลุกล้ำเข้ามากระทำผิดกฎหมายภายในอุทยานแห่งชาติหาดวนกร สำหรับเกาะจานเกาะท้ายซี เป็นจุดดำน้ำตื้น ดูโลกใต้ทะเลที่สวยงามอันดับหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อาทิปะการังเขาควาง ปะการังพุ่มดอกไม้ ปะการังโต๊ะ ปะการังถ้วยสีส้ม ปะการังผักกาดใบใหญ่ ปะการังดอกกระหล่ำ ปะการังโขดและปลาน้อยใหญ่ต่างๆ ที่อาศัยอยู่ตามแนวปะการัง ทั้งปลานกแก้ว ปลาการ์ตูนอินเดียแดง ปลากระเบนจุดฟ้า ปลาผีเสื้อปากยาว หอยมือเสือเป็นต้น นักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงได้ที่โทรศัพท์ 063-142-1121 ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว และ Facebook หาดวนกร National Park อุทยานแห่งชาติหาดวนกร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์